มันเองก็เรื่องชายอะไร
เรามาชมอาหารวัวนะคะ อาหารเสริมค่ะ อาหารเสริมของวัวนะคะ คุณตากำลังจะเอาไปทำเป็นอาหารสำเร็จนะคะ เขาเรียกอาหารเสริมค่ะ
จำนุได้มาเบิ่ง
อาหารเสริม นี่ค่ะ วิธีการของคุณตาทำแบบนี้นะคะ มีดนี่ต้องคมนะคะ ต้องคมจัดเลยอะค่ะ อาหารเสริมก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะ เป็นต้นๆเลยค่ะ เขาจะชอบมากเลยนะคะ พอหั่นออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นต้นๆเลยนะคะ นี่ขนาดที่คุณตาหั่นก็จะประมาณนี้นะคะ คือแบบเต็มคำของเขาพอดีอะค่ะ
เชื่อใจ
นะคะ คุณตาก็จะแบบว่าตลอดเย็นทุกเย็นนะคะ คุณตาก็จะทำแบบนี้ ดูมีดนะคะ คมฝุดๆนะคะ สังเกตมีดให้ดีนะคะ คมมาก อืม นี่คืออาหาร เขาเรียกอาหารเสริมมากกว่านะคะ อาหารเสริมวัวค่ะ เยี่ยม
กูกินน้องโมหอยไงบาตัวถ้วย อันจักตัวผมกีตาจอนกิลุยมวยนี่
คุณตาพูดภาษาเขมรนะคะ แปลออกกันบ้างไหมคะ
เอออาราม
อันนี้ก็อาหารวัวนะคะ
ได้แต่เคลียนเจ้เอออารามหน่วยอันหนึ่ง
เราสามารถเอารำ
นี่ซัมบิสอ๋อ
เอารำนี้ไปผสมกับ
โอเคขอบคุณค่ะ
กับอาหารเมื่อกี้นะคะ
ได้เสร็จมุน ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง แม่ค้าขายผักสยาม
ถ้ามันอ้อยเฮ้ย
จะให้เราคละพี่ตามรอย
ค่ะ นี่แหละคือจะเอาไปเสริมนะคะ เป็นอาหารเสริม
โอเคนะคะ บริหารจัดการ คนระดับนี้อายกนิ้วให้ก่อน
เอ่อมีคนบริหารจัดการนะคะ คุณทาจะเป็นคนบริหารจัดการ
ยกนิ้วสิแจ๊
เดี๋ยวเราไม่รู้ยัง
เอา เอาไอ้เธอใจบ่มใจใจ
คุณตาส่ง heart mini heart ให้นะคะ mini heart ค่ะ